สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการตั้งค่าตัวนี้นะคะ เครื่องแปลภาษารุ่น 2023 นะคะ หน้าตาก็อย่างนี้เนาะ ครั้งแรกเปิดมากล่องก็จะมีสายชาร์จ มีกล่อง แล้วก็มีตัวเครื่องให้นะคะ ง่ายๆ เริ่มแรกก็เปิดเครื่องนะคะ ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้เนาะ ปุ่มทั้งหมดนะคะ จะมีแค่ปุ่มเปิดเครื่องนะ วิธีเปิดเครื่องนะคะ ก็แค่กดแช่นะคะ นี่ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ วิธีปิดเครื่องก็เหมือนกันนะคะ กดปุ่มเปิด กดแช่นะคะ หน้าตาก็จะออกมา ร้านก็จะตั้งค่าเป็นเมนูไทยให้แล้วเนาะ แต่ว่าลูกค้าสามารถเปลี่ยนภาษาของเมนูได้นะคะ เป็นได้หลายภาษาเลย อังกฤษ เยอรมัน สเปน เวียดนาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งรอเครื่องเปิด วิธีใช้ไม่ยากค่ะ นี่ร้านก็จะตั้งมาอย่างนี้ให้หมดเลยเนาะ หน้าตา UI ก็จะหน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ กำหนดนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียง เพิ่มลดเสียงนะคะ หน้าจอความสว่าง การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ บลูทูธ ทำให้เป็นแบบเหมือน sleeping mode นะคะ ปิดอัตโนมัติ เราก็ตั้งได้นะว่าจะแบบให้มันปิดกี่นาทีอะไรเงี้ยนะคะ การจัดการแพ็กเกจออฟไลน์ตรงนี้ร้านโหลดให้ทุกเครื่องแล้วนะคะ แพ็กเกจออฟไลน์คืออะไรก็คือเครื่องตัวนี้เนาะมันก็จะแปลออฟไลน์ได้นะคะ แปลออฟไลน์ก็คือแปลแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เพราะว่าเราโหลดความจำของแต่ละภาษามาไว้ในเครื่องแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแบบสมมุติว่าเราไปที่สนามบินไม่มี Wi-Fi ฟรี หรือว่าเวลาอับสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาษาระบบนี่ก็มีให้เลือกหลายภาษานะ เผื่อซื้อไปให้ชาวต่างชาติใช้นะคะ วันที่และเวลา อันนี้มันก็จะอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ โหมดการอ่าน อันนี้ก็ให้ตั้งเป็นอัตโนมัตินะคะ จริงๆ นอกนั้นไม่มีอะไรนะคะ เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองออฟไลน์ก่อนเนาะ เรายังไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ นี่ก็ยังไม่มีการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เรามาลองออฟไลน์กันดูก่อนนะคะ วิธีใช้ออฟไลน์ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวแจ้งก่อนนิดนึงนะ ปกติอ่ะการแปลออฟไลน์จะช้ากว่าออนไลน์นิดนึงนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเร็วอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องต้องดึงความจำ ดึงจากความจำในเครื่องนะคะ ก็อาจจะทำให้การแปลช้าลงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังเร็วอยู่นะ การแปลออฟไลน์ เข้ามาตรงนี้นะคะ การแปลออฟไลน์ตรงนี้ อันนี้ลอง test ไว้ กดลบ ลบได้นะคะ ก็คือกดแช่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ลบประวัติการแปลทั้งหลาย นะคะ ตกลง อันนี้เลือกเป็นภาษา เอาญี่ปุ่นละกัน ไทยกับญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่แจ้งรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ ที่มีไทยออฟไลน์นะคะ แล้วก็แปลเร็วหน้าจอใหญ่ สวยงาม UI สวย ความละเอียดหน้าจอดีมากนะคะลองแปลดูนะ วิธีการใช้ก็คือเราเลือกภาษาไทยฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ภาษาตรงข้ามฝั่งนี้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้หมดนะ จริงๆแล้วใครอยากถนัดกดฝั่งนี้ก็เปลี่ยนมาได้นะคะ แต่ว่าลานเลือกตรงนี้เป็นฝั่งสีส้มเป็นภาษาไทย อันนี้เป็นญี่ปุ่นนะคะ วิธีใช้ก็คือกดปุ่มสีส้มเนี่ยค้างตลอดการพูดนะคะ สวัสดีค่ะ ฉันมาญี่ปุ่นครั้งแรกช่วยแนะนำข้าวแกงกะหรี่อร่อยอร่อยให้หน่อย ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการให้มันประมวลผล แต่ก็ไม่นานเห็นไหม
こんにちは。私は初めて日本に来ました。おいしいカレー米をご紹介してください。
ง่ายมากเห็นไหมคะ แล้วเราจะให้เขาตอบใช่ไหม เราก็กดปุ่มนี้เรายื่นไปใกล้ๆปากเขานะคะ ให้เขาตอบเช่น ก็กดปุ่มนี้เนาะ เพราะว่าเขาจะพูดภาษาญี่ปุ่นกลับมาใช่ไหมคะ โอไฮโยโกไซมัส
อรุณสวัสดิ์
พอดีรู้จักคำญี่ปุ่นแค่คำเดียวนะคะ คำสองคำ <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้เลยง่ายมากๆ เห็นไหมถึงจะเป็นออฟไลน์ แต่ก็ยังถือว่าเร็วมากอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวออนไลน์นะ เร็วกว่านี้อีก ลองเปลี่ยนภาษานะคะ เป็นภาษาจีนกลางก็ได้我爱你
ฉันรักคุณ
นี่ เมืองจีนน่าอยู่มากเลย
中国非常愉快。
เนี่ยไม่ช้าเลยนะคะ ที่ตอนแรกอันเนี้ยช้าเพราะว่าเราพูดยาวนะคะ พอพูดสั้นก็แป๊บเดียวนะคะออฟไลน์ผ่านไปนะคะ คราวนี้ออนไลน์เนาะ ออนไลน์ก็คือออฟไลน์เนี่ยจะได้แค่10ภาษาตามนี้นะคะ อนาคตจะมีอัปเดตแน่นอนเครื่องก็จะมีแจ้งเตือนให้อัปเดตนะคะ คราวนี้ การแปลออนไลน์นะคะ ก็จะแปลได้110ภาษาก็จะเยอะ เราก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ WLAN หรือว่าจะเป็นกำหนดก็ได้นะคะ เข้าวันนี้เลยโดยตรง เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ที่จะเชื่อมได้นะคะ ก็คือจะต้องเป็น Wi-Fi 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น เดี๋ยวนี้ Wi-Fi บ้านนะมันก็จะมี 2.4 กิกกับ5 กิกะเฮิรตซ์เนาะ ต้องใช้ 2.4 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องเป็น Wi-Fi ที่กรอก password ธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็น Wi-Fi เช่นหอพักอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดบางอันที่ จะต้องมีการเข้าระบบ 2 ขั้นก็คือ 1 กรอก username ด้วย 2 password ด้วยอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันความรักษาความปลอดภัยหลายชั้นของระบบนั้นๆ ซึ่งมันก็จะใช้กับพวกนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งก็จะใช้กับพวกกล้องวงจรปิด หรืออะไรที่ต่ออย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะคะ พวกนั้นก็จะใช้ไม่ได้ จะต้องเป็น Wi-Fi บ้าน Wi-Fi ที่ทำงาน Wi-Fi สนามบิน Wi-Fi หอพักธรรมดาที่กรอก password ธรรมดาไม่ใช่กรอก username ด้วยนะคะ ง่ายมากๆ เราก็เลือกนะคะ นี่ 2.4 แล้วก็กรอก password ลงไปนะคะ password เนี่ยก็ต้องกรอกให้ถูกนะ กรอกผิดตัวเล็กตัวใหญ่เว้นวรรคก็จะเชื่อมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกรอก password แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ กดตกลงเมื่อกี้เสร็จก็จะเชื่อมต่อแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ back กลับนะคะ มันก็จะขึ้นเนี่ยสัญลักษณ์ Wi-Fi อย่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือใช้งานได้ละเรามาลองเปลี่ยนภาษาตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้นะ หรือว่าการแปลนะคะ ไปหน้านี้สไลด์ไปด้านนี้นะคะ เราก็เลือกได้เลย110ภาษาอยากเลือกไปเลยนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกนะคะลองอังกฤษนะคะ วิธีการใช้ก็เหมือนออฟไลน์เลยนะคะ ฝั่งขวาก็เป็นไทยหรือภาษาที่เลือกนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นภาษาที่เลือกนะคะ Good morning. Can you tell me about your country?
สวัสดีตอนเช้า คุณบอกฉันเกี่ยวกับประเทศของคุณได้ไหม
เห็นไหมภาษาแบบไม่ได้ดีก็ยังแปลได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดภาษาไทยก็อันนี้ ตอนนี้ฉันหิวมากเลย ช่วยแนะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยหน่อยได้ไหม
I'm very hungry now. Can you recommend a delicious restaurant?
เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาษาทางการเลยก็ได้นะคะ ก็คือเนี่ยภาษาพูดเราปกติเลยก็แปลได้นะคะ ง่ายมากๆวิธีการใช้งาน ต่อเป็นการฟังก์ชันถ่ายภาพแล้วแปล ฟังก์ชันถ่ายภาพแล้วแปลจะใช้เฉพาะ Wi-Fi ได้เท่านั้นนะคะ ออฟไลน์ก็คือใช้ออฟไลน์10ภาษาก็คือจะใช้เฉพาะการพูดเท่านั้น ถ้าถ่ายภาพต้องออนไลน์นะคะ ต้องมีเน็ตนะ นี่จะเป็นฟังก์ชันแปลจากภาพถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะให้แปลนี่นะคะ ง่ายมากๆของ WA นะคะ ตัวหนังสือเล็กๆเลยนะ นี่กดแค่นี้ แล้วก็รอมันสแกนแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ แปลได้หมดเลยนะคะ เราก็สามารถห่างดูได้นะ นี่ตัวหนังสือเล็กๆเนี้ยก็แปลได้หมดเลยนะคะ เราก็ใช้ได้หมดเลย แปลหนังสือนิยาย ป้ายรถเมล์ป้ายบอกทาง ป้ายสนามบิน เมนูอาหารเนี้ยได้หมดเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ฟังก์ชันถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็แอดไลน์มาถามได้เลยนะคะ line underscore line at มีแอดด้วยนะคะ @hope_shop นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงมุมขวาล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ